โอเคมาตอนนี้ก็จะเฉลยเนาะการบ้านที่เราให้ทำนะครับเอามาวิเคราะห์กัน ข้อ 413 ครับ ให้แต่ละข้อตอบไปที่ข้อใดมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากกว่า แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากเด็กๆต้องนึกถึงพันธะไฮโดรเจนนะครับนึกถึงพันธะไฮโดรเจนเนาะ ข้อใดต่อไปนี้มีพันธะไฮโดรเจน ระหว่างกัน ลองเช็คก่อนอะไรมีบ้างมีไหม ไม่มี ไม่มี อ๋อมันไม่ได้ตอบว่าข้อไหนมากกว่า เพราะ5คะแนนเนาะ5คะแนนคือบอกว่า S2H ไอ้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยใครมากกว่า ข้อนี้ต้องตอบว่าฝั่งขวามากกว่าฝั่งซ้ายเพราะฝั่งขวาเนี่ยใหญ่กว่านะครับมีขั้วเหมือนกันทั้งคู่นะแต่ฝั่งขวาเนี่ยมวลเยอะกว่ามันเลยต้องมีค่ามากกว่า ครับแรงยึดเหนี่ยวมากกว่า ส่วนฝั่งซ้าย HF มากกว่า HCl เพราะว่า HF มันมีพันธะไฮโดรเจน ตัวนี้มันมากกว่าตัวนี้ฝั่งขวามากกว่าฝั่งซ้ายเพราะว่าฝั่งขวามีพันธะไฮโดรเจน ตัวนี้ก็เป็นพันธะไฮโดรเจน ตัวนี้ก็มากกว่า ฝั่งขวามือเพราะว่ามันมีพันธะไฮโดรเจน ตัวนี้กับตัวนี้ ไม่มีพันธะไฮโดรเจนไม่มีขั้วเหมือนกันทั้งคู่แต่ฝั่งขวามันจะมากกว่าฝั่งซ้ายเพราะว่าฝั่งขวามันใหญ่กว่า นะครับนับมวลโมเลกุลเทียบกันเลยนะโอเคดังนั้นเราต้องจำในหัวประมาณว่า อะไรนะ ไฮโดรเจนมากสุดมีขั้วอยู่ตรงกลาง ไม่มีอยู่ท้ายสุดถ้าเป็นประเภทเดียวกันมวลมาก มวลมาก มวลมาก มีแรงยึดเหนี่ยวมากกว่ามวลน้อยนะครับเป็นกรณีนี้ทั้งหมดเลย มวลมากมีแรงยึดเหนี่ยวมากกว่ามวลน้อยนะครับ414แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของสาร ต่อไปนี้เป็นตามลำดับก็คือตอนนี้มันเป็นพันธะไม่มีขั้วพันธะมีขั้วโมเลกุลไม่มีขั้ว AR เป็นแรงลอนดอน นี้เป็นพันธะไฮโดรเจนนะครับ ทีนี้ก็จะสังเกตว่ามันจะมีพันธะโควาเลนต์แรงลอนดอนแล้วก็พันธะไฮโดรเจนถูกไหมที่มันเป็น keyword คือต้องมีคำว่าพันธะไฮโดรเจนลงท้าย ทีนี้เด็กๆก็ตัด2ข้อนี้ไปเด็กๆมาดูตัวแรกครับเขาบอกว่าเป็นพันธะไฮโดรเจนกับแรงดึงดูดระหว่างขั้วเรารู้อยู่แล้วว่าตัวนี้ไม่มีขั้ว ไม่มีขั้วถ้าไม่มีขั้วข้อนี้ก็ตอบได้ข้อที่1ทีนี้เด็กๆก็ต้องมาสรุปอีกว่า AR อาร์กอนธาตุที่มาตัวเดียวธาตุที่มาตัวเดียวไม่มีแรงยึดเหนี่ยวตัวนี้เขาจะเรียกโดยตรงเลยว่าแรงลอนดอน นะครับไอ้ที่เราเรียนมาหลายๆตอนที่มีความสับสนเยอะๆเด็กๆก็ต้องพยายามที่จะเคลียร์ตัวเองออกนะโดยการเคลียร์ตัวเองก็จะบอกประมาณว่าธาตุไหนที่มาตัวเดียวโดดๆอย่างเงี้ยจะเป็นแรงลอนดอนนะครับ 415 สารที่มีความเป็นขั้วเหมือนกันจะละลายด้วยกันได้ดี อันนี้ถูกครับ อันนี้คือเขาบอกมานะ เด็กๆก็ต้องจำไว้ว่าสิ่งที่เขาพูดมามันถูกนะ มันถูกนะ อะไรเงี้ย ส่วนสารที่มีความเป็นขั้วต่างกันจะละลายด้วยกันไม่ดีเพราะอะไร โอ้ ดีดีดี คำถามนี้ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะว่าทำไมถึงมีขั้วถึงเข้ากับไม่มีขั้วไม่ได้ โอเค มาไล่ครับ ขอไล่ข้อที่1 แรงยึดเหนี่ยวระหว่างสารมีขั้วด้วยกัน และแรงยึดเหนี่ยวระหว่างสารไม่มีขั้วด้วยกัน มีมากกว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างสารที่มีขั้วกับไม่มีขั้ว ข้อที่2 แรงยึดเหนี่ยวระหว่างสารไม่มีขั้วด้วยกันมี แรงยึดเหนี่ยวน้อยกว่าสารมีขั้วด้วยกัน ข้อที่2เนี่ย มันเป็นคำพูดที่ถูก แต่มันไม่ได้ support กับคำพูดของเขาที่อยู่ด้านบนว่าทำไมมีขั้วถึงกับไม่มีขั้วถึงไม่ละลายกัน เวลาโจทย์ถามเราก็ต้องตอบให้ตรงประเด็น ประมาณว่าโจทย์ถามว่าทำไมมีขั้วกับไม่มีขั้วเข้ากันไม่ได้ เด็กก็ต้องไปตอบว่าเพราะ มันต้องมีคำว่าเพราะอย่างนี้โอเคดูข้อที่3ก่อน สารมีขั้วขนาดโมเลกุลเล็กกว่าสารไม่มีขั้ว โอ้ยอันนี้ผิด สารมีขั้วแตกเป็นไอออนได้ง่าย ตัวทำละลายจึงล้อมรอบไอออนได้ดีกว่า เขาถามว่าทำไมมีขั้วกับไม่มีขั้วมันละลายกันไม่ได้ อันนี้มันเป็นคำพูดที่ถูกนะ แต่มันไม่ได้ support ตัวด้านบน ตัวที่ support ตัวด้านบนคือข้อที่1นะครับ โดยคำพูด support ของเขาก็คือ มีมากกว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างสารมีขั้วกับสารไม่มีขั้ว นี่คือประมาณนี้ พิจารณาสารประกอบต่อไปนี้ สารใดน่าจะไม่มี คือคำว่าไม่มีพันธะไฮโดรเจนตัวนี้มีถูกไหม ที่เราเห็นบ่อยๆ ตัวนี้มี นะครับ ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้เป็นพันธะไอออนิกนะครับ ไม่ถูกจัดอยู่ใน พันธะไฮโดรเจนนะ พันธะไฮโดรเจนต้องอยู่กับประเภทโคเวเลนต์เท่านั้นนะครับ ตอนข้อนี้ก็ตอบตัวที่ไม่มีคือขอไข่กับงองู จงเรียงลำดับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของตัวนี้ คือตัวนี้ไม่มีขั้ว ไม่มีขั้ว ไม่มีขั้ว พันธะไฮโดรเจนนะครับ อันนี้คือจะเรียงอย่างนี้ให้ โดยที่ 417 เด็กๆต้องเรียงก่อน นะครับ แรงยึดเหนี่ยวฮะ เด็กๆก็ต้องเอานี้นะ เด็กๆต้องจำนะครับ ตัวนี้ น้อยคนที่จะตอบถูก S ห้อย8ขึ้นต้นครับ ทำไม S ห้อย8ถึงขึ้นต้นนะครู ไฮโดรเจนทำไมไม่ถึงไม่ขึ้นต้น เพราะ S ห้อย8มันเป็นของแข็ง ของแข็งจะมีแรงยึดเหนี่ยวมากกว่าของเหลวเสมอ อันนี้คือแบบเบสิกก่อน นะครับ แล้วก็ของเหลวก็มีแรงยึดเหนี่ยวมากกว่าแก๊สนะครับ อันนี้คือประมาณนี้ โดยที่ของแข็งจะต้องมาก่อน ต่อมาก็เป็นพันธะไฮโดรเจน ต่อมาก็ Br ใหญ่กว่า O แล้วก็ต่อไปก็เป็น O สุดท้ายนะครับ ประมาณนี้ ข้อ 418 จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ โมเลกุลของเซลลูโลสในใยมะพร้าวจะยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงลอนดอน และพันธะไฮโดรเจน PH3 และ ClF3 มีรูปร่างเหมือนกัน แบบพีระมิดฐานสามเหลี่ยมผิด เพราะตอนนี้เหลืออิเล็กตรอนอยู่2อัน แต่ว่าอันนี้เหลืออิเล็กตรอนอยู่คู่เดียวนะครับ ไม่เหมือนกัน ตัดข้อขอไข่ทิ้งไป ตอบได้ทันทีคือตอบข้อที่2นะครับ สัมภคภาพอิเล็กตรอนเป็นพลังงานที่ใช้เปลี่ยนอะตอมในภาวะแก๊ส แก๊สเป็นไอออนในสภาวะแก๊ส โอ้ย ข้อคอควายก็ไม่ถูก มันต้องบอกว่า พลังงานสัมภคภาพอิเล็กตรอนหรือ EA จะต้องเป็นพลังงานที่น้อยที่สุดที่คายออกมาเมื่ออะตอมในสภาวะแก๊สรับอิเล็กตรอนไป1ตัว สัมภคภาพอิเล็กตรอนหรือ EA เป็นพลังงานที่อะตอมคายออกมาเมื่ออะตอมในสภาวะแก๊สเนี่ยได้รับอิเล็กตรอนไป1ตัวเนี่ยไม่ต้องพูดในลักษณะนี้ โอเคเอามาต่อนะครับ ขอต่อในตอนนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวค่อยให้การบ้านต่อไป ขอเฉลยอีก4ข้อนะครับ กำหนดให้จุดเดือดเป็นดังนี้ ภาชนะปิดชนิดหนึ่งมีแก๊สทั้ง4ผสมอยู่ในภาชนะนี้ไปแช่ไนโตรเจนเหลว ไนโตรเจนเหลว ไนโตรเจนเหลวนี่ ไนโตรเจนเหลวที่เป็นของเหลวเนาะ ของเหลวจะมีอยู่ในช่วงนี้นะครับ ไนโตรเจนเหลวคือช่วงนี้ จุดเดือดอยู่ที่ -196 จุดหลอมเหลวอยู่ที่ -210 เอาของมาแช่ จะมีของเหลวปรากฏในภาชนะ ของเหลวที่เกิดขึ้นคืออะไร ของเหลวก็คือสิ่งที่มีจุดหลอมเหลว มีจุดหลอมเหลว เดี๋ยวพูดผิด ของเหลวก็คือ อันนี้คือถ้าเกินนี้เด็กๆต้องจำนี้ ถ้าเกินตัวเนี้ย เป็นจุดเดือด เป็นแก๊ส ถ้าเกินเส้นขีดนี้เป็นแก๊ส ถ้าอยู่ระหว่างเป็นของเหลว ถ้าต่ำกว่าระหว่างเป็นของแข็ง จำไม่ดีนะ สูงกว่าเดือดเป็นแก๊ส อยู่ระหว่างเดือดกับเหลวเป็นแข็ง เอ้ย เป็นเหลว พูดผิด อยู่ระหว่างจุดเดือดกับจุดหลอมเหลวเป็นเหลว ถ้าต่ำกว่าจุดหลอมเหลวเป็นของแข็ง เด็กๆไปดูว่าอุณหภูมิเท่านี้ ใครที่มีช่วงอุณหภูมิอยู่ระหว่างนี้ อยู่ระหว่างในสิ่งที่เขาต้องการ เช่นตัวนี้ เช่นตัวนี้ แล้วก็เช่น ออกซิเจนเหรอ ออกซิเจน AR AR อยู่ในสภาวะ แก๊สแน่นอน 419 ตอบข้อที่2เพราะว่าต้องมีไนโตรเจนของตัวมันแล้วก็ออกซิเจนของตัวนี้ นะเพราะว่า AR เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงเลยแล้วก็ NE มันก็ไม่ได้อยู่ในช่วงนะครับก็ไม่นับนะ420ข้อใดต่อไปนี้เรียงลำดับอุณหภูมิจุดสูง อุณหภูมิจุดเดือดโมเลกุลจากน้อยไปหามากตัวมากเนี่ยจะต้องเป็น พันธะไฮโดรเจนพูดถึงไว้อย่างนี้ก่อนน้อยก็คือแรงลอนดอน นะครับ HE ก็ต้องมาก่อนถูกต้อง ข้อนี้ก็ตอบได้เลยคือตอบข้อที่1นะครับไม่มีอะไรเลยลูกนะครับคือเรียงตามพันธะชนิดของพันธะนะจำให้ดีนะ ครูใช่เหรอในเมื่อ KBr เนี่ยมันเป็นไอออนิกไอออนิกจะเป็นของแข็งของแข็งจะต้องอยู่สูงสุดโอเคข้อนี้เปลี่ยนใหม่ ตอบข้อที่2เพราะตัวนี้มันเป็นสารไอออนิก ไอออนิกจะมีเป็นของแข็งของแข็งจะจุดเดือดสูงที่สุด ข้อ 421 สารต่อไปนี้สารใดมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากที่สุด มากที่สุด421ตอบคือ ข้อที่4ครูทำไมไม่ใช่ข้อ1กับข้อ2อ่ะเพราะข้อที่4ตัวเนี้ย นะครับมันเป็นของแข็ง ทำไมมันถึงเป็นของแข็งได้เพราะว่ามันมีมวลโมเลกุลที่เยอะอันนี้เป็นสารเคมีจริงเนาะมวลโมเลกุลที่เยอะนะครับเขาบอกว่าคาร์บอนตั้งแต่ 7-8 ตัวขึ้นไปมันจะเริ่มเป็นสถานะเป็นคล้ายๆของเหลวกับของแข็งได้แล้วนะครับมันก็เลยจะมีแรงยึดเหนี่ยวมากกว่า ตัวที่มันเป็นของเหลวหรือแก๊สนั่นเองนะครับอันนี้คือเขาบอก นี่เด็กๆก็ต้องดูไว้เป็นความรู้นะดังนั้นในข้อนี้ถ้าเจออะไรที่มันเหมือนกันในลักษณะนี้เด็กๆก็ต้องติ๊งมาเลยว่าเมื่อมันจะหลอกกูแน่นอนในลักษณะนี้นะ มันจะแบบเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นมั้งมันให้มา2อันขนาดนี้ เด็กๆก็ต้องนึกถึงสิ่งที่มันเป็นของแข็งสิ่งที่มันแตกต่างไว้เหมือนกับข้อที่420ที่ผ่านมาที่เราก็โดนหลอก KBr เหมือนกันนะครับ ข้อ422พิจารณาแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสารใดต่อไปนี้ควรสูงที่สุด สูงที่สุดก็ต้องนึกถึงพันธะไฮโดรเจนแล้วก็มวลโมเลกุลใช่ไหมครับข้อนี้ก็สังเกตว่าสูตรมันก็จะคล้ายๆกันเลย สูตรมันก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับตัวที่ สูงที่สุดคือข้อที่ 4 ครับ เอ้ยครูไม่ใช่ข้อ 2 แล้ว เพราะข้อ 2 มีพันธะไฮโดรเจน ข้อ 4 มีพันธะไฮโดรเจนมากกว่าครับ เพราะว่าโครงสร้างของตัวนี้ครับ หน้าตามันจะกลายเป็นอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้ครับมันจะพิเศษหน่อย ซึ่ง ความพิเศษของตัวนี้ก็คือมันสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ 2 ที่ครับ ที่ตรงนี้แล้วก็ที่ตรงนี้ครับ มันสามารถเกิดได้ 2 ตัวนะเด็กๆจำไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ CO2H นะครับ เขาเรียกว่าตรงนี้เป็นหมู่ฟังก์ชันแอซิติกนะครับแอซิติกจะต้องเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ 2 ที่นะครับ 2 พันธะนะครับ ส่วน OH เนี่ยเกิดได้ 1 พันธะนะครับ 2 พันธะต้องแข็งแรงกว่า ครูแล้วหนูจะรู้ได้ไงอ่ะครูไม่เคยสอนตัวนี้มันจะต้องเรียนอยู่ในเคมีของม.6 นะ เคมีอินทรีย์นะครับ กรดแอซิติกตัวนี้เนาะ นะครับแต่ถ้ายังอยู่ม.4 ยังไม่รู้ไม่เป็นไรตีข้ามไปเลยถ้ารู้ไว้ก็จะดีนะกรดแอซิติกสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ 2 อันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะเฉลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะให้การบ้านไป ในการบ้านคือให้ทำก่อนไปดูคลิปต่อไปนะ เพราะการบ้านก็จะเป็น 4 2 3 4 2 4 4 2 5 4 2 6 4 2 7 4 2 8มาดู 4 2 9เลยจะทำได้เปล่า 4 2 9 3 0 3 1 3 2 นะครับ คือการบ้านให้เลยนะ ก่อนที่ไปดูคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็หัดทำการบ้านแล้วครูจะได้เฉลยเด็กๆจะได้ดูวิธีการเปรียบเทียบก่อนหน้าก่อนหลังเนาะ แล้วเจอกันในตอนหน้าอย่าลืมทำการบ้านแล้วค่อยไปดูนะ บ๊ายบาย